ใส่ข้อมือก่อนทอฝัน ฝันฝันเอาน้องใส่ข้อมือเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย ได้ ได้
ๆใส่ข้อมือทอฝันใส่ข้อมือสีแดง
เฮ้ยข้อมือ
ในทุกคน เขาจะโดนมรสุมค่ะ
ทำเลยวะ
ทำท่า downward thousand dog เร็วๆ
ถ้ามันดอกอะไร
ฝนไปใส่กับไว้ข้อมือให้น้อง ออย stop ก่อนดิ
คราวนี้
พอฝันมานี่ พอฝันอยู่ผืนนี่ผืนผืนผืน นี้สำหรับคนเป็นแล้วมา
จะเตรียมของอยู่นะคะตอนนี้
จับน้องมานี่ เอาอย่าเพิ่งทายแป๊บนึง อยู่นี่ยืนยืนยืนดีๆมา
อีไม่ไหน
ใส่ข้อมือก่อนใส่ข้อมือใส่ข้อมือมันอื้อจังวะ อ่ะทำทำทำก้มลง ยกขาขึ้น
ทีละคนต้องทีละคน
ฝนค่ะ
อาทิตย์ค่ะ
เราจะทำกันสนุกมากเลยค่ะ
ทารุณเด็ก
เรียบร้อยแล้วนะคะ บายบายอวสานโยคะ พอแล้ว
บาย